Golf Simulator ในแนวคิดของผม มันไม่ใช่เอาไว้ซ้อมกอล์ฟมันคือเอาไว้ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขภายในบ้าน ห้องซ้อมกอล์ฟในแนวคิดของผมนะครับ มันไม่ใช่เอาไว้เฉพาะซ้อมกอล์ฟเพียงอย่างเดียว แต่ว่าผมคิดว่ามันคือความ รื่นเริงบันเทิงใจนะครับ ที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยสามารถอยู่ในห้องนี้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถชวนเพื่อนมาปาร์ตี้สังสรรค์กันได้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำห้องซ้อมกอล์ฟในสไตล์ผม แล้วก็ในไอเดียของผมนะครับว่ามันเป็นอย่างไงบ้างนะครับ สังเกตว่าห้องซ้อมกอล์ฟตรงนี้เนี่ยครับผมจะไม่พยายามวางอะไรให้มันระเกะระกะนะครับ จะพยายามเก็บงานทุกอย่างเนี่ยให้มันเรียบร้อย นะครับคอมพิวเตอร์ที่เราเคยเห็นทั่วๆไปที่เขาจะวางระเกะระกะไว้ตรงเนี้ยเอาออก ไม่ใช้ นะครับคีย์บอร์ดที่จะต้องมีแบบสายระยางต่างๆ ตรงนี้เอาออก นะครับเอาไปซ่อน นะครับเพื่ออะไรเพื่อทำให้ห้องซ้อมกอล์ฟตรงนี้นะครับเป็นห้องที่มันปาร์ตี้ได้จริงๆนะครับสังเกตด้านซ้ายนี่คือเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับพร้อมแล้วสำหรับปาร์ตี้ขาดเพียงอย่างเดียวคือว่ายังไม่มีแก้ว ยังไม่มีสุรา ยังไม่มีนู่นไม่มีนี่ ถ้ามีเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยโอ้โหห้องนี้รื่นเริงบันเทิงใจแน่นอน แล้วเราจะซ้อมยังไงไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เอาทุกอย่างเนี่ยไปซ่อนไว้หมดเลยนะครับเก็บรายละเอียดให้มันกลมกลืนไปกับ เฟอร์นิเจอร์เดิมนะครับจริงๆห้องนี้มันมีอยู่แล้วเป็นห้องที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์ แต่ยังไม่มีห้องซ้อมกอล์ฟผมก็แค่เพียงเอา ห้องซ้อมกอล์ฟเนี่ยครับห้อง golf simulator เนี่ยมายัดไว้ในนี้ แต่ว่าไม่ใช่ยัดแบบให้มันเป็น สิ่งแปลกปลอมหรือว่าของประหลาดภายในบ้านก็คือยัดลงไปให้มันเนียนๆแหละ นะครับอ่ะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคอมพิวเตอร์เราก็จะอยู่ด้านนี้นะเราก็จะซ่อนอยู่ นะครับ มันไม่มีกฎตายตัว ไม่มีใครมาตั้งกฎว่าคอมพิวเตอร์คุณจะต้องอยู่ตรงนี้คอมพิวเตอร์อยู่ไหนก็ได้ครับทีวีแทนที่เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ให้มันดูเกะกะ เราก็พิงผนังมาเลย ทีนี้พอพิงผนังปั๊บเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นทีวี อันเนี้ยมันคล้ายๆกรอบรูป เวลาที่ผมปิดทีวีปั๊บเนี่ย อันนี้มันคือกรอบรูปดีๆนี่เองนะครับ ก็ จะสามารถยัดพวกภาพถ่ายอะไรต่างๆ ที่เป็นภาพวาดของศิลปินชั้นนำเนี่ยอาจจะต้องซื้อลายเส้นนะ ก็ตรงนี้ก็คือเป็นภาพวาด แต่จริงๆแล้วมันก็คือทีวีได้ด้วยนะครับ เราก็เปิดทีวีเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะออกรอบละ มาออกรอบกันดีกว่า อันนี้อาจจะสว่างไปนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ผมเอาไว้ใช้ เวลาถ่ายวิดีโอวงสวิงด้วยครับ เราทำให้มันดูมืดลงนิดนึงจะได้ เหมาะสมที่จะเอาไว้ซ้อมกอล์ฟ นี่ กำลังดี ไฟกำลังดีนะครับ ไม่มืดไม่สว่างเกินไปนะครับ สามารถเปิดเพลงฟังได้นะครับ ตีกอล์ฟไปแล้วก็ฟังเพลงไประหว่างตีกอล์ฟได้ เปิด YouTube ฟังเพลงสักหน่อยนึง แต่ปิดเสียงไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวเสียงเข้าคลิปไปแล้ว มันจะมีลิขสิทธิ์อันนี้เปิดเพลง ผมก็จะหาเพลงที่ผมชอบนะ แล้วก็จะเปิดฟังไปเรื่อยๆครับแต่เดี๋ยวเราจะออฟเสียงไว้ดีกว่า เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ไม่ดี สั้นจังซ้อมน้อยช่วงนี้ ถ้าผมจะถ่ายวิดีโอวิเคราะห์วงสวิงอาจจะต้องใช้ไฟเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับผมไม่ชอบไฟที่ผมเห็นตาม ห้องซ้อมกอล์ฟต่างๆนะครับที่มันเป็นใช้บางทีก็ใช้เป็นสปอตไลท์บางทีก็ใช้เป็น track light ผมว่ามันดูไม่ใช่บ้านอ่ะมันเป็นสตูดิโอมากกว่า เราอยากให้บ้านเราเป็นบ้านจริงๆครับผมก็เลยเลือกแบบ ไฟที่มันเป็นดาวไลท์ที่มันมีแสงสว่างที่มันสว่าง นะครับก็ ไปหาจนเจอนะครับ อันนี้สังเกตว่ามันจะมืดไป เราก็จะใช้วิธีการเพิ่มไฟ นะครับอันนี้ผมเซตเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเพิ่มไฟผมต้องกดเบอร์2เบอร์2ไฟก็มาละ แล้วก็จะซ้อมวงสวิงได้ละ ปึ๊บ ใช้เสร็จก็ไม่ต้องเดินไกลก็ ปิดไฟ เปลี่ยนสีสักหน่อย อยากได้ลมปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะ ผมชอบสีแดงนะจริงๆ ผมว่าสีแดงเนี่ยปาร์ตี้ดีแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์วงสวิงกันเนี่ยครับ เวลาวิเคราะห์ก็จะต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ มันยังไม่สามารถขีดเส้นให้เราได้เราก็ต้องมีความรู้ในการขีดเส้น ก็เราก็ลากเส้นนะครับวิธีการเช็คว่าลากเส้นไหนก็ไปดู การวิเคราะห์ใน YouTube ของโปรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าโปรทั่วโลกนะครับเขาจะวิเคราะห์เขาจะลากเส้นคล้ายๆกันแหละไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็ไปดูไปศึกษาดูว่าเขาลากเส้นต่างๆเหล่านี้มาเพื่ออะไร นะครับมันก็จะมีเส้นวงกลมเส้นสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นตรงแล้วก็ เส้นแบบ free form อะไรเงี้ยครับ ก็ลากไปแล้วก็ไปวิเคราะห์กันดู ว่าวงสี่เหลี่ยมเป็นยังไงต้องแก้ไขยังไงถึงจะ ตีออกมาได้ดีนะครับ ลากคร่าวๆแบบนี้แหละ ประมาณนี้ นะ ไม่เอาก็ลบทิ้ง ไม่เอาก็ลบทิ้งทั้งหมด นะครับ หรือว่าจะออกรอบก็ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าโหมดออกรอบ ออกรอบก็จะมีอีกอันหนึ่ง นี่ ปิดก่อนเดี๋ยวเรามาออกรอบกัน มาออกรอบกันดีกว่า ออกรอบกันออกรอบกัน เลือกสนามเอาอะไรดีภูเขาภูเขาหน่อยดีกว่าภูเขา โอ้โหภูเขาภูเขา สนามอะไรไม่รู้อันนี้ของเกาหลี มา ดูซิว่าการที่ไม่ได้ตีกอล์ฟเลยนี่จะออกมาสกอร์เท่าไหร่ในการตีแบบ indoor golf simulator พาอะไรเนี่ย 452 หลา พา 5 โอ้โห ได้ใช้วุฒิครบมือแล้ว ลูกแรกใส่เต็มก่อน จะได้เหลือช็อต2น้อยๆหน่อย เรียบร้อยเข้าป่าแล้ว เอ้ย โชคดีคลิกออกมา ช่วงนี้ซ้อมน้อยนะครับ ตีได้ประมาณนี้ก็ตีโดนก็โอเคแล้วช่วงนี้ ไม่ได้ซ้อมน้อยไม่ได้ซ้อมเลยดีกว่า ช็อตต่อไปตีวางแล้วกันปลอดภัยหน่อย เหลือ 227 หลา จริงๆตีให้ถึงกรีนก็ได้นะ227 227เหรอตีให้ถึงกรีนก็ได้นะเอาอะไรเหล็ก4เหล็ก4 227เหล็ก4ไม่ซ้อมกอล์ฟเลยแต่ทะลึ่งหยิบเหล็กยาวมาใช้นี่มันเขาเรียกว่าไม่เจียมตัวนะครับไม่เจียมตัว แต่ เล่นคนเดียวไม่ได้เล่น ไม่ได้ติดเดิมพันกับใครไม่กลัวอยู่แล้ว โดน โอ้โห ขวา2ลูก เอาละสิ ออกไงเนี่ย โอ้60 หลา60 หลา โอ้โหออนเฉย คนดีชอบแก้ไขนะครับ9 ฟุต 9 ฟุตก็ feeling ก็พัดแค่ชนจอก็พอ9 ฟุต 9 ฟุต 9 ฟุต อย่าเบอร์ดี้นะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราถ่ายหลาย take แต่จริงๆนี่คือ take เดียวจริงๆนะ9 ฟุตมีลายไหมเนี่ย มั่วๆไปก่อน9 ฟุตก็ต้องน้ำหนักประมาณนี้ โอ้โห สาบานว่า take เดียวครับ ไม่ได้ถ่ายหลายรอบเลย ลูกแรกออกขวาลูกสองออกขวา อาศัยว่าเรายัง มีความเก่าในการเล่นลูกสั้นนะเลยเอาตัวรอดมาได้ครับก็ ไม่ได้ออกรอบเลยแต่ว่าออกรอบฟรีกอล์ฟซิมหลุมแรกปะฮะเบอร์ดี้ จริงห้องนี้มันมีหลายอย่างที่ผมซ่อนเอาไว้นะก็นอกจาก ตัวนี้ผมตั้งใจทำเป็นตัวนี่แหละที่เก็บคีย์บอร์ด นะครับมันจะได้ ดูไม่เกะกะ คีย์บอร์ดก็สามารถพับเก็บได้ นะครับ ก็อันนี้เราก็ตั้งใจเลยนะครับ คือตรงเนี้ยของเดิมมีอยู่แล้ว ของเดิมเนี่ยอยู่ข้างในตรงเนี้ย ผมไปซื้อใหม่แล้วก็ทำสีให้มันเหมือน ก็ได้ดูกลมกลืนกับตัวเคาน์เตอร์บาร์ ที่เขามีอยู่แล้ว นะครับ ของเดิมเป็นอย่างนี้ผมทำสีเป็นสีใหม่ก็ทำให้มัน เหมือนกัน เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับห้องนี้เป็นห้องลับ นะครับห้องแห่งความลับ แฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่ลับหรอก อยากเข้าห้องน้ำแล้ว อันนี้เป็นความตั้งใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมาตรฐานความปลอดภัย ของการออกแบบห้องกอล์ฟเราเนี่ยผมค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก ช่วงบริเวณเนี่ยผมสั้นไม่ได้เพราะสั้นปั๊บเนี่ยเวลาที่เรามันตี shank ปั๊บเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนสันตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้สั้นเนี่ยตรงนี้มันจะมีสันออกมา เหมือนเป็นขอบไม้ที่มีหลายๆทีมก็ทำกันบางคนก็ทำสั้นมากเพื่อประหยัดงบ อาจจะสั้นประมาณ1.50 เมตร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมซีเรียสมากหัวเด็ดตีนขาดผมก็ไม่ยอมให้มันสั้นเพราะว่าถ้ามันสั้นปั๊บเนี่ย เวลาที่มันตี shank เข้ามาแล้วโดนตรงด้านขอบของไม้เนี่ยมันจะกระเด็นโดนคน อุปสรรคของห้องนี้คือประตู ทางเข้าห้องน้ำ ผมก็ไม่ยอมให้มันสั้นแน่ๆผมก็เลยพยายามยืดออกมายืดให้มันยาวมา แล้วก็ ดีไซน์ตะเข็บตรงเนี้ยให้เป็นช่องประตูพอดี หลายคนเข้ามาห้องนี้ครั้งแรก ไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหน ตรงนี้เลยครับ ทางเข้าห้องน้ำ เปิดแล้วก็ปิดเองครับ ประมาณนี้ ห้องนี้ทางเจ้าของบ้านเขาอยากที่จะได้ ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น golf simulator ที่ไม่ได้วางพื้นเพราะแน่นอนตรงเนี้ยถ้ามีเพื่อนมาเต็มพิกัดเนี่ยเป็นห้องสังสรรค์รับรองว่าจะต้องหลังจากดื่มไปสักพักหนึ่งจะต้องมีการเดินเซอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวจะไปเตะเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยที่วางอยู่บนพื้น ไม่ว่าจะเป็นพวก Trackman เป็น Foresight ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะอาจจะเตะแล้วมันทำให้ล้มหรือเสียหายได้ครับแล้วก็จริงๆก็เกะกะด้วยเพราะถ้าวางจริงก็วางแถวแถวพื้นที่ตรงเนี้ย มันก็เป็นเส้นทางที่คนเดินผ่านไปผ่านมาครับก็เลยใช้วิธีการ ติดไว้บนฝ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่เราติดไว้บนฝ้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมไม่ให้คนที่นำเข้าตัวนี้มาเป็นคนติดตั้งเพราะว่าเห็นหลายงานแล้วติดงานไม่ค่อยเรียบร้อย เส้นสายต่างๆระยงระยางแล้วก็บางทีก็แขวนลงมาแบบ ห้อยเซ็นเซอร์ลงมาแล้วแบบเหมือนกับห้อยแบบโดโดเดเดเงี้ยผมไม่ชอบ ผมก็เลยบอกว่า คุณ service ฟรีแต่ผมไม่เอาผมติดเองดีกว่า ก็เลยดีไซน์ให้ตรงนี้มันฝังแนบไปกับบนฝ้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บงานรายละเอียดด้วย ตัวไม้สักแล้วก็หุ้มมันไว้อยู่ในกรอบอย่างดีนะครับด้านหลัง back ด้านหลังเนี่ยก็มีการใช้พวกตะแกรงกรงไก่ นะครับหรือว่าตะแกรงเหล็กฉีกเนี่ยเอาไว้กันสิงสาราสัตว์ไม่ให้ลงมายุ่งกับเซ็นเซอร์ที่มีราคาแพงของเรา แล้วก็เก็บสายไว้ในกล่องให้เรียบร้อยดูมันจะดูไม่รกหูรกตา แม้มันจะมีสายแบบยงระยงระยางลงมาข้างล่างเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคมันไม่ใช่บ้าน บ้านมันต้องเป็นอะไรที่มันดูเรียบร้อยนะครับสายพวกนี้ต่างๆเนี่ยผมก็ฝังมากับพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว พวกสายสัญญาณต่างๆฝังมากับพื้นเรียบร้อยถ้าไม่ใช้เราก็แค่ดึงออก ดึงออกก็จบละ ดึงออกก็ พอดึงออกปั๊บก็เก็บ ไม่ใช้งานก็เก็บ นะครับก็โผล่แค่สายออกมา ถ้าใช้งานก็เอากลับเข้าไป แล้วก็แจ็คกลับไป ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ประมาณนี้ จึ๊บ การตกแต่งบริเวณ หญ้าเทียม ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นมากๆนะครับเพราะว่าเราอยาก ให้บ้านมันดูมีความอ่อนโยนนะครับดูมีความซอฟต์นะครับผมจะไม่นิยมเลยนะครับที่จะตัดหญ้าเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับถ้าทำแบบมักง่ายเนี่ยผมเชื่อว่า ห้องเนี่ยสุดท้ายจะเห็นหญ้าตัดขอบมาเป็นตรงๆแบบนี้ เป็นเส้นตรงแบบนี้ ซึ่งก็ พอเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาเป็นสิ่งแปลกปลอม ที่เกิดขึ้นในบ้านทั้งที่ดีไซน์ในห้องเนี่ยมันดูสวยงามอยู่แล้วเราพยายามทำหญ้าให้มันกลมกลืนเพราะว่ามันไม่มีใครมาบังคับนะครับว่าเราจะต้องตัดหญ้าให้เป็นเส้นตรงขอบหญ้าครับผมก็เลยทำให้มันเลื้อย ที่เวลาเลื้อยก็ต้องมีศิลปะในการเลื้อยนิดนึงนะครับอย่างตรงนี้เป็นทางเข้าเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยผมก็เว้นพื้นที่ให้มากพอที่เราจะเดิน ลงไปข้างล่างแล้วก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์บาร์ นะครับมีการเก็บงานด้วยตัวคิ้วสเตนเลสนะครับซึ่งสั่งเลเซอร์มานะครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับขึ้นด้วย AutoCAD แล้วก็ส่งไฟล์ CAD ไปให้เขาเลเซอร์ตัวชิ้นนี้มา เราก็จะมาดีไซน์ตัดโค้งเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นะครับห้องนี้จริงๆดูหนังได้ด้วยนะ ดูหนัง ดีด้วย เวลาดูหนังก็ ปิดไฟครับ จะได้ ภาพชัดแจ๋วนี่ ไฟห้องนี้ผมก็เซตว่าให้มันมีหลายอารมณ์นะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับ ก็อยากได้อารมณ์ไหนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ แล้วแต่ นะครับ ปาร์ตี้ชัดๆ ปาร์ตี้ชัดๆนะครับ จะ dim ก็ได้ครับ ไม่ต้องเดินไปกดรีโมทก็ dim เอาก็ได้ครับ dim เอา จะปิดไฟบางดวงก็ได้ครับ เราเซตไว้หมดแล้ว ปิดให้มืดหมดเลยนี่ สว่างเฉพาะหน้าจอก็ได้ครับ เน้นความสะดวกสบายรื่นรมย์บันเทิงใจนะครับ เพราะว่า golf simulator ในแนวคิดของผม มันไม่ใช่เอาไว้ซ้อมกอล์ฟมันคือเอาไว้ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขภายในบ้าน ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะสร้างห้องซ้อมกอล์ฟหรือว่า Home Golf Simulator นะครับ ที่ไม่ใช่เอาไว้ซ้อมกอล์ฟอย่างเดียวนะครับ มันคือที่รวบรวมของความรื่นเริงบันเทิงใจนะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้ที่ My Home Golf Simulator by Chalermwong นะครับ ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรือติดต่อเบอร์โทรได้นะครับ